สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับหน่อง Horse Fly แล้วนะครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของการเปิดให้เขาเรียกว่าเปิดให้คนเข้ามานั่งดื่มภายในร้าน หรือเข้ามาดื่มมาทานอาหารภายในร้านได้แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับผมวันที่ 17 พฤษภาคมครับทางรัฐบาลประเทศอังกฤษอนุญาตให้ผู้คนเข้ามานั่งดื่มข้างใน หรือเข้ามารับประทานอาหารข้างในร้านอาหารได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากที่ผ่านมานี่คืออนุญาตได้แค่เฉพาะ นั่งดื่มข้างนอกหรือสั่งอาหารแบบเป็น take away นะครับแต่วันนี้ทุกคนสามารถเข้ามานั่งดื่มภายในร้าน หรือนั่งทานอาหารภายในร้านได้แล้วนะครับผมแต่ก็ยังคงต้องเรียกว่าเว้นระยะห่างนะครับ distancing นะครับผมแล้วก็อาจจะยังต้องใช้อุปกรณ์เช่นอย่างนี้ครับ จะมีแผ่นพลาสติก กั้นนะครับกั้นคือเป็นการบล็อกไม่ให้ระหว่างที่มันอยู่ใกล้กันนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ ก็ผู้คนออกมาใช้บริการข้างนอกกันก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับผมจากที่ รัฐบาลที่ผ่านมานะครับ คือ เขาไม่ให้คนเข้ามานั่งดื่มหรือนั่งทานอาหารภายในร้านนะครับ ก็เป็นเวลาร่วมๆปีเลยนะครับผมตอนนี้ได้กลับมาเรียกว่าใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะครับ สามารถเข้ามานั่งดื่มหรือนั่งทานอาหารภายในร้านได้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังต้องอยู่ในมาตรการป้องกันตัวเองนะครับ คือใส่หน้ากากหรือว่า มีตัวกั้นอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เวลาเราจะเข้ามาในร้านเนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนด้วยนะครับ มีการลงทะเบียนชื่อตัวเองเขียนเบอร์โทรนะครับ หรือสำหรับคนที่มีแอปก็ใช้แอปนะครับ สแกนในบาร์โค้ดเอานะครับ ข้อมูลก็จะอยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับ คนที่ไม่มีมือถือก็ใช้ระบบเขียนชื่อแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับผม ก็มาดูบรรยากาศวันแรกนะครับก็ผู้คนตื่นเต้นกันนะครับ อดกลั้นกันมานานแล้วนะครับผมไปดูกันครับวันนี้ ครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับผมของการ อนุญาตให้ผู้คนนะครับออกมานั่งดื่มภายในผับหรือเข้ามานั่งกินอาหารภายในร้านอาหารได้เรียบร้อยนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมนะครับผมก็บางร้านเท่าที่พาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับบางร้านก็มีลูกค้าเต็มนะครับบางร้านก็ยังเงียบเหงานะครับ ก็บวกกับวันนี้มีฝนด้วยนะครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้ายังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกับหน่องHorse Flyในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ายังไงก็ช่วยกรุณากดไลค์กด Subscribe ให้หน่องHorse Flyด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ